เคยรู้สึกหมั่นไส้ใครบางคนไหมคะ แล้วเมื่อเขาพลาดเนี่ย เราอยากจะสมน้ำหน้าเขามากเลย เราอยากจะขำในใจ ไม่เราก็ขำในใจอยู่แล้วนี่มี reaction ที่สมน้ำหน้าเขามีความอรุ่มเจ๊าะซึ่งต้องบอกก่อนว่า EP นี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาด่าใครเป็นพิเศษนะคะ แค่อยากจะมาสอนเฉยๆ เพราะว่าเชื่อว่าคำนี้เนี่ยคำว่าสมน้ำหน้าน่าจะเป็นคำที่หลายคนน่าจะรอใช้อยู่เนาะ วันนี้ไมค์ก็เลยอยากจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับคำว่าสมน้ำหน้าค่ะ What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว คำแรกคำว่า deserve it ซึ่งมันแปลว่าสมควรหรือว่าสมควรได้รับเนาะ ซึ่งคำนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งnegative หรือ positive ก็ได้นะ ซึ่งถ้าสมมติใครได้รับสิ่งดีๆเนาะเราก็สามารถชมเขาได้ว่า oh my god you deserve it อันนั้นคือเป็นแบบ positive นะคะ แต่ว่าถ้ามีใครบางคนที่เป็นคนแบบนิสัยไม่ดีน่าหมั่นไส้นะคะ แล้วก็เราก็รอวันที่เขากำลังพลาดอยู่เนี่ย แล้วถ้าเขาพลาดขึ้นมาจริงๆเราก็สามารถพูดได้ว่า oh my god yes he deserved that he deserved that ตัวอย่างที่ negative อีกอันหนึ่ง They were all sentenced to prison for killing the poor man. Well, they deserved it. มันแปลว่าสมควรแล้วที่พวกเขาได้รับโทษจำคุกจากการฆ่าผู้ชายที่น่าสงสาร อันต่อไปนะคะเป็น idiom นะคะ ซึ่ง idiom ที่ว่าเนี่ยก็คือ serve someone right อาจจะเป็น serve them right ก็ได้หรือ serve him right serve her right มันเปลี่ยนสรรพนามได้ ซึ่งมันก็แปลว่าสมน้ำหน้านะคะ คนพวกนั้นสมควรโดน และมันมีความรู้สึกที่สะใจอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนเป็นการบอกว่า that person deserves the punishment or misfortune ตัวอย่างขอเป็นสถานการณ์นะคะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ สมมติว่าเป็นเด็กสองคนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ เขาก็เด็กคนนึงอาจจะพูดว่า oh my god he hit me ส่วนอีกคนอาจจะพูดว่า it serves you right because you were mean to him. Please don't hit anybody. It's a bad thing. ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ เขาอาจจะพูดโอ๊ยโดนตี แล้วก็อีกคนอาจจะพูดว่าว้ายสมน้ำหน้า เพราะว่าอยู่แบบว่านี่อยู่ใจร้ายกับเขาเองนี่อยู่นิสัยไม่ดี ตัวอย่างต่อไป he cheated on her so he was dumped คนอีกคนอาจจะพูดว่า serves him right ซึ่งมันแปลว่าเออผู้ชายคนนี้เขาไปนอกใจเนาะแล้วก็โดนทิ้ง อีกคนก็จะพูดว่าเออสมน้ำหน้าแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนคำ reaction หลังจากที่มันมีคนเล่าเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แต่ถ้าสมมติว่าอะไม่ใช่ reaction เราอาจจะพูดได้ว่า it would serve them right if they lost their money. They've already stolen so much from the people. มันสมควรนะ ถ้าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียเงินออกไป เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ขโมยเงินจากประชาชนไปเยอะแล้ว You know who I'm talking about. Phrase ต่อไป Phrase ที่ว่า had it coming หรือว่า someone had it coming ซึ่งมันแปลว่าสมควรแล้วหรือว่าสมควรที่ความชิบหายมาถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น I'm not sorry to hear that he got fired because he had it coming. He sucks. ซึ่งมันแปลว่าเราไม่รู้สึกแย่หรอกนะที่เขาโดนไล่ออก เพราะว่าเขาสมควรโดนแล้ว อันต่อไป Someone exposed her real identity for being a stuck-up bully on social media. Now she's the one being dragged. Well, she had it coming. มันแปลว่ามีคนแฉชื่อจริงของเธอนะคะ เพราะว่าเธอเป็นพวกแบบบูลลี่อวดดีในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งตอนนี้ก็ทัวร์ลงเรียบร้อย ซึ่งเอาจริงสมควรโดนแล้วค่ะ Phrase สุดท้ายนะคะ phrase ที่ว่า justice served justice ที่แปลว่าความยุติธรรมเนาะ served ก็เอาจริงมันก็คือก็มาเสิร์ฟความยุติธรรม anyways คือคำภาษาไทยมันจะไม่ได้มีคำแปลที่ตรงตัวขนาดนั้น เพราะว่าถ้าแปลใน Google Translate เขาก็จะบอกว่าเสิร์ฟความยุติธรรม <laughs> ซึ่งคำนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสมน้ำหน้าโดยตรงเนาะแต่ว่ามันมีความเป็นเซนส์ของการที่คนคนนี้ถูกพิพากษากรรมตามสนองความยุติธรรมเนี่ยมันมาเยือนแล้วนะคะคำนี้จะเจอบ่อยๆเวลาที่มันมีสมมติว่ามีข่าวที่เกี่ยวกับคนร้ายไปฆ่าคนมา แล้ววันนี้ตัดสินว่าเฮ้ยเข้าคุกแล้วเข้าคุกคนก็จะพูดว่าโอเค justice is served ตัวอย่างเช่น we can finally be at ease only when justice is served in Thailand ซึ่งแปลว่าเราจะสามารถสบายใจได้ก็ต่อเมื่อความยุติธรรมเนี่ยมันมาเยือนประเทศไทย โอเค วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ 4 phrase หลักๆนะคะ อันแรกคือ deserve it ซึ่งแปลว่าสมควรได้รับ และสามารถเป็น positive หรือ negative ก็ได้นะคะ อันต่อไปคำว่า serve someone right serve them right ซึ่งมันแปลว่าสมน้ำหน้า สมควรโดนแล้วแหละ แล้วก็คำว่า had it coming or someone had it coming ก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยสมควรได้รับความชิบหายที่มันมาถึงนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย justice served ที่แปลว่าความยุติธรรมมาเยือนแล้ว โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายการ WHAT ศัพท์ได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว